บอกว่า
อ่า
ยอมแล้วครับ ตายละ
อุ้ยโอ้
Blue team win.
สารยมไม
ไป่บีไป บีไป
ว้าย
แต่คือตาที่แล้วเขาแพ้เธอโอเคไหมแต่เขาไม่ได้โพสเฟสโอเคปะ
เออเออ
เดี๋ยวเขาทาก่อน
โคตรเท่ อย่างชอบ นี่คือจริงจังแหละเอาจริงแหละปิดได้ไหมเนี่ยต้องทาไงวะ
เอาพร้อมแล้ว พร้อมไหมยังบีพร้อมดูยัง
ไหนขอเข้าไปหน้า
ถือว่าเขายอมแพ้
stream เธอแป๊บ
กูคิดว่าโกยทยมเฮีย
คือมันต้องทายังไง <laughs>
กูคิดว่าโกยทยม เฮีย
โอ้ เดี๋ยวว่าแต่เธอ ขอดูแคปไว้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
แกะไว้เถอะขอร้อง
แพ้คือแพ้บีขนาดเขาแพ้เขายังยอมรับเลย
<chuckles> อย่างชอบ <laughs>
ใจเลยนะ ไม่ต้องขำบีก็โดน
แต่คือของเขาโพสหน้าเฟซไง
เหี้ยแล้วเสมือนเลยนะ ดูดิ ไอ้เหี้ย
อ่านั่นแหละเหรอ
กูคิดว่ากูจะยอม
<laughs>
เนี่ยถ้ารูปเทียบนี่ใช่เลยเบบีเลย
เธอทาปากขาวด้วยเหรอ
อืม
เอาจริงสุดเกิน
ตาบีไปดิ
ขาวนี่ไงกำลังจะไปทาแล้ว
ไปเลยเป็นไงน้อง ถือว่าพี่ยอมพ่ายแพ้แล้วกันนะครับสำหรับวินแรกที่คนดูโทรเกมมาแต่ หนึ่งหนึ่งผมไม่เคยแพ้ใคร
อื้อหือแต่ก็เกือบแพ้เหอะตาแรกอะ
ผมบอกให้แค่นี้ ผมไม่สนหน้าอิดหน้าผมที่ไหนด้วยเยี่ยกูคิดมามาลี ผมไม่สนครับผมไม่สน เอสวงเอสวิน กลุ่มที่แบบว่ามาแรงๆในตอนนี้ผมก็ไม่สนใจนะจริงๆน้องคนนี้มาแรงยังไงก็น้องท่านน้องน้องสี่สูบผมก็ต้องห้าสูบอะยิงผู้หญิงได้ผมไม่รู้ครับว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ไงผมรู้อย่างเดียวว่าผมชนะแค่นั้น ทำไมเหรอ ผมไม่แพ้อะ
ดู อืมภูมิใจเนอะ
มีอะไรหรือเปล่าแต่บีไม่ต้องทำก็ได้ ถ้าถ้าคิดว่าเออ กดมันมันมันไม่นี่ขนาดนั้นอะมันไม่แข็งขนาดนั้นก็ไม่ต้องท
เอาต้องเอาขาวแบบว่าขาวแบบเธอเลยใช่ปะ
ำใช่ครับเรื่องขาวแบบผมเลย
เนี่ยกำลังเดินไปเอาหยิบแป้ง
ใช่ป่ะคนดูไม่ต้องทำก็ได้นะ แต่คือ
ไม่ต้องหรอกมาถึงห้องน้ำแล้วเนี่ย เหมือนคนหน้าขาวคอดำเลยอะ
อย่างนั้นต้องทาคอด้วยไป
ไม่เอาก็เธอให้ทาแค่หน้าขาวทาแค่หน้า
โอเค
<laughs> เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ย
ส่งในดิสนะบีส่งในดิสนะ
อือหือ เข้าใจร้ายเลย
คือเขาไม่ได้ใจร้ายไงแต่สมมติถ้าเขาแพ้เขาก็โดนถูกต้องไหม ถูกถูกต้องไหมบีใช่ไหม
เออครับถูกครับถูกครับ
ใช่ นะครับส่งรูปมาก่อนครับคุณจะมาบิดอย่างนี้โมโต้อย่างนี้ไม่ถูกนะครับคุณบี นี่คือคุณบิดแล้วนะ
อะไรอ่ะ
นี่คุณเริ่มบิดแล้วนะ
เอาไว้วันนี้ดุเอาไว้วันนี้ดุจังอะ
คืออันนี้คุณเริ่มบิดแล้วนะ อันนี้บิดแล้วนะคอนโด อันนี้คือบิดแล้วนะ
ไม่ได้ปี น
ถ่วงเวลานะถ่วงเวลานะ ผมว่าผมจะไม่รอละผมจะไม่รอ ทำความสะอาดละไม่งั้นผมไม่ไหวแน่ นี่อุตส่าห์ stream รอเขาไอ้นี่เลยนะ อันนี้คืออย่าเพิ่งล้างนะเผื่อมีงานแก้โอเคไหมครับ อย่าเพิ่งล้างนะ
อ่ะ ส่งไปแล้วไม่ส่งไปแล้ว
ส่งในไหน ส่งในเฟซก็ได้บี
ส่งนาริสไงเธอบอกให้ส่งนาริส
ส่งในเฟซก็ได้ โอ้ไม่ใช่ครับ คุณครับ
ก็เธอบอกให้ถ่ายรูปเธอบอกให้ถ่ายรูป
โอ้ ดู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 ครับโคตรโกงโอ้ดูโกงเกินไปแล้ว
อย่า เธอบอกให้ถ่ายรูปเธอบอกให้ถ่ายรูป
นี่คือปะแป้งหรือว่าคือแบบว่าแตะแตะครับเนี่ยเอานิ้วแตะแตะหรือเปล่า
ไม่อันนี้ทาขาวแล้วจริง
เอ้ยอ่ะอันอันนี้ไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้เลยอันนี้ไม่ได้เลยคือบีอ่ะต้องทำอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บเลยทาแบบ อันนี้คือไม่ได้นะอันนี้คือไม่ได้นะ
ไม่ได้ ไม่อันนี้คือขาวแล้วจริงๆก็ถึงบอกให้
ต้องทำให้ดูอีกแล้วเดี๋ยวไปต้องทำให้ดูอีกแล้ว
ไม่ได้โกงอันนี้คือหน้าขาวแล้วจริง
ไม่ได้นะอันเนี้ย ต้องทำให้ต้องทำให้ดูอีกแล้วนี่โกงนะดูบีดู
อ่าไหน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 
นี่ ปุ๊บพูนพูนครับอย่างแรกคือพูนพูนเลย นี่
มันขาวแล้วจริงๆก็ถึงบอกว่าโทรเปิดกล้องมา
อย่างแรกคือพูนพูนปุ๊บ แล้วก็โบ้ไปเลยนี่ดู นี่มันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้โกงนะอันนี้โกง ต้องทำให้ดูตลอด
โอเค โอเคได้ครับ หมีอยากได้แบบไหนแค่นั้นแหละไม่เป็นคนแพ้ หยิบแป้งแป๊บ
ต้องทำให้ดูตลอด ไม่เคยทำอะไรให้ภูมิใจสักอย่าง
โอ้โหนี่เขาพูดเยอะ
ดูครับมันจะมันต้องเป็นอย่างนี้นะ มันต้องอันนี้มันต้องเป็นอย่างนี้นะ ดูอันนี้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องส่งงานอย่างนี้ไปใหม่เลยคุณบี ถ้าคุณแปะแค่เนี้ยเหมือนคุณจิ้มอ่ะ
มาไม่แปะมาเพิ่มแล้วเราแบบ
ไม่คือแบบว่าจะเอาเหมือนผมเลยเห็นไหม
ก็เหมือนไงรอบเนี้ยเหมือน
อ่าโอเค ต้องให้สอนตลอดถ้าอันนี้ไม่หนาต่อไปทาคอโอเคไหมคนดูถ้าโกงอย่างนี้ต่อไปทาคอว่าไง บวกมา บวกมาเลย บวกมาเลย คือต้องขาวเหมือนเขาเนี่ยเห็นไหม คือให้แบบว่า
อ่ะ
จำเราไม่ได้อะให้คนในเฟซจำเราไม่ได้อะ
เธอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใครวะ โอเคอะ
โอเค
ถ้าปุ๊บทาคอนะอันนี้คือทาคอนะ
โอเค
ได้
เห็นหน้าแดงแล้วตลกว่ะแม่ง
หวีส่งมา ต่อไปกินนะ กินยังไงก็ได้ให้ตาย
ไม่
งั้นก็อยากโกง
กินคนเดียวเหอะกินคนเดียวเหอะไม่ไปกินด้วยหรอก
อืมอ่ะเขาไม่ให้เธอเป็นไรหรอกครับไอ้เต้า กูแป๊บนึงกูไปเล่นหนังได้เลยนะเอาตรงๆนี่กูเล่นหนังได้เลยนะไอ้เหี้ยโกทยมภาคสอง ไอ้เหี้ย ดูดิ ไอ้เหี้ย นี่กูคือโกยทยมภาคสองเลยนะเนี่ยมึงดูดิ เนี่ย นี่เดี๋ยว นี่ผมไม่มีนะสมมติว่าไอ้ถุงไม่ถุงปิดหัวเขาไม่มี นี่ เป็นไง อันนี้กูเกินโกยทโยมเลยนะ ดูดิ เออ นี่กูคือโกยทโยม
พีบีมายังอ่ะ
ฮะ ไม่หมีไหนอ่ะ โอ้ยจะโกงหมีอย่าโกง
ตีเนียนไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ นี่ เนี่ย อันนี้บีชอบบีขี้โกงอะนะอันเนี้ย
มีไม่ได้ขี้โกง ก็ไม่ถ่ายไปให้ดูแล้วอันแรกไงไม่ผ่านเหรอ
ไม่ผ่านคนดูยังไม่ให้ผ่านเลยเอาดี
ไม่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยหรือเปล่า
ๆอ่ะสมมุติถ้าเขาแพ้บีก็ให้เขาทำถูกต้องไหม
โอเค
เออเราต้องรู้ดิว่าใครแพ้ชนะ
ครับ
F R I A X X X เออ ตักเล่น
มีให้เป็นคลิปเลยเอาไหม
เดี๋ยวตลกเอ้ยแต่ห้าทุ่มมาดูกันด้วยนะครับ ผมจะสอนเรื่องบิตคอย นะครับ
เยังไม่ตื่นหรอก
แล้วก็มาช่วยแนะนำผมด้วยนะครับเดี๋ยวสมัครไปพร้อมๆกัน โอเคไหม ห้าทุ่มไปด้วยไปกันด้วย แล้ววันที่สามครับผมอยากจะเล่าเรื่องอะไรเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ผมจำวันผิด ยี่สิบเจ็ดผมต้องไปหาหมอแต่ผมรู้แล้วว่าไปหาหมอแต่คือผมก็มีงานสองทุ่มผมก็กลัวแบบ แม่งเอ้ย คราวนี้ไม่ได้นอนคราวนี้สมองแม่งไม่แล่นแน่แม่งคงง่วงแน่ ชิบหายตื่นมาอีกทีหนึ่งจำผิดวัน เมาด้วยตอนนั้น โดนหมอด่า หมอบอกว่า ต่อไปเลื่อนไม่ได้นะต่อไปเลื่อนไม่ได้นะ คือเลื่อนไม่ได้แล้วนะ อันนี้ต่อไปคือเลื่อนไม่ได้แล้วนะผมนั่งนึกอยู่เนี่ย บี
ส่งให้แล้ว
คนดูอันนี้ผ่านไหม เขาไม่ได้แกล้งเธอนะ คือเขาไม่ได้แกล้ง
เธอแกล้งเขาอยู
ไม่คือคนดูบอกว่าผ่านหรือไม่ผ่านแค่นั้น
่ ผ่าน
อ่าผ่านแล้วก็ไปโพสหน้าเฟซซะเฟซเฟซเธอนะแล้วก็แท็กเขา
<laughs> เอาอันนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วบอกว่า แล้วบอกครับผมยอมแล้วครับ
กาโล
เอ้ยเอ้ยเอาเอาเอานี่ดีกว่าเอาคำไอ้นี่ดีกว่าของคนดูดีกว่าคนดูว่ามาให้จะให้เพียงว่าอะไร
ได้โปรด
แต่ขอลืมตาได้ไหมขอลืมตาได้ไหม
ก็เมื่อกี้รูปแรกลืมตารูปสองไม่ลืมไง
ก็เอารูปสองแต่ลืมลาได้ไหม
ลงสองรูป ไม่คนดูบอกผ่านแล้ว ก็เดี๋ยวลงให้สองรูปไง
ไม่เอาไม่เอารักไอ้ห่า เดี๋ยวแฟนเขากระทืบเอา
เยอะเยอะ ผ่านแล้วผ่านแล้วขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ ยอมเถอะขอร้องไม่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้อย่าแกล้งมี่
เน่
ให้พิมพ์ว่าอะไรเอาออกมา
ให้พิมพ์ว่า
พร้อมพิมพ์แล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรผม ว่าภูมิใจชิบหายชนะผู้หญิง
<laughs>
บอกว่ายอมแล้วครับแค่นั้น
ยอมแล้วครับเหรอ
อืม
Everything you know is in your mind.